กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองไปกันเบิดกันสุขูสุคน เป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ในสำหรับวันนี้ทางบ่าวเก้ากับสิพาพี่พี่น้องมาทางเฮือนลุงวันชัยพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเยี่ยมยามทางเฮือนลุงวันชัยพ่อแม่พี่น้องเนาะยามตอนแลงๆมาพบพ่อกับบ่าวเก้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้กันเนาะ โดย ในสำหรับวันนี้ทางบ่าวเก้ากับสิพาพี่พี่น้องมา หาลุงวันไซมาเยี่ยมยามเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่เคยมาจักเทื่อทางบ่าวเก้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็เมื่อวานนี้ก็ขอบทางบ่าวเก้าก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อทาง เอฟ ซี กันเบิดกันทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจทางบ่าวเก้าพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยบ่าวเก้าก็สิเป็น สู้สุดยอดพ่อแม่พี่น้องเนาะสิเป็นนักสู้ให้พี่ให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจทั้งพี่ทั้งน้องกันเบิดกันสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็จังใดก็บ่ก็ก็บ่มีหยังสิตอบแทนบุญคุณจาก เอฟ ซี กันทุกๆท่านพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ก็ก็มีแต่มือแต่สิบนิ้วแต่ขอบบุญขอบคุณทาง เอฟ ซี กันทุกท่านขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆกันเบิดกันสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่ฮักแพงของบ่เก้าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอให้เพิ่นนั้น การงานภารกิจสิ่งใดขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาธุพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเมื่อวานนี้ก็บ่เก้าก็ดีใจภูมิใจแฮงพ่อแม่พี่น้องเนาะทาง เอฟ ซี ที่เพิ่นให้กำลังใจบ่าวเก้ามาก็หลายท่านพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยได้ตอบคอมเมนต์ก็ มีแต่คอมเมนต์ดีๆพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ลายยายห้างพ่อพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็สำหรับโรงแรงตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะกลับไปหาทักทายสบายดีทางลูกมันไซกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยไปกันเลย และทางเขาเพื่อนเพิ่นกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวประกาศสิไปย่างไปหาทางลุงวันไซก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับเอ้ยนางวันนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็มาเปิดกล้องอยู่ในทางเฮือนเอ้ยนางพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเอ้ยนางเพิ่นก็บ่อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเหลือแต่ลูกสาวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็สิบ่ได้ ถามข่าวถามข่าวเพิ่นดอกทางเอ้ยนางก็ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะโดย โอ้ทางเฮือนเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย จักมีพี่สังไฟสลอกสะหลอกสลัดเซลบ่อันนั้นแม่พี่สังพี่น้องเอ้ย แล้วก็กลัวป้าตัวมาทางเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เพิ่นเพิ่นบ่เก่าบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยเปิดประตูก่อนพี่น้องเอ้ย ทางประตูเพิ่นก็ เพิ่นบ่ให้เข้าเฮือนบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย เอ้ย จักเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาหาเพิ่นมานี่พี่น้องเอ้ย อืมโอ้เห็นรถที่เพิ่นพี่น้องเอ้ย น่าสิอยู่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าตัว ไฟโซลาร์เซลล์เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นไว้ทั้งหน้าบ้านเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้อง อืม ครับเพิ่นเฮือนเพิ่นบ่มีไฟพงไฟฟ้าบ่เห็นแต่ไฟไฟโซลาร์เซลล์แท้ โอ้ คอกเป็ดคอกไก่เพิ่นกับพ่อแม่พี่น้อง โอ้คัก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 พี่น้องเอ้ย ไฟ โซลาร์เซลล์เพิ่นก็ไว้ข้างนอกเพิ่นก็แอมผ้าสลงผ้าสแลมเพิ่นเพื่อนเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย พอก้าวบ่ได้มาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นปลูกผักเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นลงผักลงในหยังเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นมีน้ำกงน้ำก๊อกอีกพี่น้องอ้าเด้อ คัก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 พี่น้องเอ้ย อ่ะอันนี้พาเพิ่น พาไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนเพิ่นก็ใส่ประตงประตูไว้พี่น้องเออ ไปหาเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นอยู่เฮือนอยู่พี่น้อง โอ้หากระลงพักบ่นี่นะ
โดย
โดยอ้าวสบายดีโดยโดย
สบายดี โดย
สบายดี
สบายดี
โดยโดย สบายดีปะลุงลูก
สบายดีป่าลุง
อืม
โดย
สบายดีก็ไม่หลับลูก
อ่าแต่ ทางบ่าวเก้าบ่ได้มาเฮือนประจักเทื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่การไปเฮ็ดเฮือนแรกก็บ่ได้มาจักเทื่อได้ยินข่าวแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนอยู่ทางพี่แต่บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่ได้มาเยี่ยมยามเห็นแต่ในช่องของบาวซีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ
บัดนี้มาตัวจริงเฮ็ดเฮือนแล้วบัดนี้เนาะ
ืม โดยโดย
<laughs>
มาบัดนี้โอ้
โอซีว่าโอลี่
ย เฮือนเพิ่นก็สะอาดสะอ้านดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เออ ผู้ห้องน้ำห้องนงห้องน้ำเพิ่นก็
เพื่อนเขาก็ได้เพื่อนนี่คือหมู่แล้วลูกเคย
ก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม ห้องนงห้องน้ำเพิ่นก็มีพี่น้องเอ้ย เฮือนเพิ่นก็คักอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮือนดินซ้ำนี่ก็พอแล้วซ้ำนี่เอาหยังเฮือนดินแท้โอ้ยซ้ำนี่ก็งามแล้วนี่นะ โอ้โต โอ
โยโยโย้โยโย
ล้ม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 บาดนี่นะ อืม
ว่า
เข้ามาว่าสินั่งล้มซ้ำพี่น้องเอ้ย
เออ
ขอโทษขออภัยพี่น้องนะ
จบเจียได้ลมเจ็บย้อนได้
<laughs>
<laughs>
โอ้เฮือนเพิ่นคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ใส่ผ้ากระจงผ้ากระจาดข้างแน่เอาปูนนี่เฮ็ดเองบ่นี่นะ
แม่น แม่นอันนี้ติดเองบัดนี้
ติดเองเลย
แม่น
ว้า
เพราะว่าอันนั้น สร้างเขาบนติดแต่เตบล็อกให้เด้
อื
บัดนี้
ม
เพิ่นก่อแต่บอกเพิ่นบ่ได้โบก
ละเลยทางนี้ บัดนี้ทางนี้มาโบกเองตามหลังเกิดดิ
เลย บอกเองอีก
<laughs> แม่นแล้วบ่มีอันพรม ลาดน้ำบัดนี้
บ่มีเกียงบ่มีเกียงปัดอีก
มันละ เกียงปัดกับแม่นแล้วบัดพรมเด้มันพรมอันนี้เด้พรมมัน อ่า
ฟองน้ำนี่บ่
แม่น
ห้องน้ำ
อ๋อบ่หาฟองลงฟองน้ำดอกนี่เนี่ย
เขาเอิ้นพรม แล้วบัดนี้มันบ่มีนะ
ต้องเอาเกียงปั้นตัวนี้นะต้องเอาเกียงปั้น
ปัด บ่
มันบ่มี
โดยโดยโอ้โอ้เกียงของกระสั้นพี่น้อง
โดย
บ่มีเกียงปั้นบ่
แม่น
โอ
แล้วก็เลยขี่ไล่ไปได้แหละแล้วก็ตูบซูบอยู่โอ้
้ โอ้ยว่าเห็นรถปั่นว่าเครียดน้อยสิเข้าเบ้าบาดนี่นะ
เป็นตาหัวเนาะ
เออ
อย่ามันแลต่างบ่มีให้แหละลูกเขยเอ้ย
โดย เออ
คนบัด พอพอเบิ่งเบิ่ง ถึงไปว่ากันที่ตุ้มซูบอยู่ว่ะ
โอ้เป็นยังบ่เป็นยังอ่าตกแต่งไหม เอามีปูนมาแล้วเขาก็เอามีปูนแล้วเขาก็
แม่น
ป้ายขึ้นเลยป้ายขึ้นเลยก็เอาเกียงปั้นบาดนี้ก็งามดี
อัน ว่าสิไปเอา ว่าสิเอาอันทรายอยู่อันพุ่นละอันห้วยแก่งแฮะ
โดยโดย
แล้วมาสิ ติดไม้นะ
เอ้าทรายอยู่ห้วยก็ได้ใช่บ่
โอ้มันบ่มีทรายนั่นเฮาเด้
ทรายอันนั้นมันบ่ได้นะมา
จังหวะ
มันบ่ได้มันเป็นซ่า
มันต้องทราย
มันต้องใช้แบบเราซื้อได้เนาะ
ทรายอยู่คลองอย่างเดียวได้จั่งได้นี่นะโดยถ้าว่าทรายอยู่อันนั้นบ่ได้เด้
บ่
บ่ได้
มันมันมันแหลกโพดบ่
แม่นแม่นมันแลบแล้วมันก็สิพาแตกบาดนี้นะ
เอ
มันบ่เข้ากันกับปูน
อ
โดย
อ้าวอีนางกูงามดีเด้อสู
บ่จักเลยเลยสอไป
โอ้ ว้าย ผู้ใดแต่งผู้เฮ็ดให้ลูกละ
อ่าแต่มาทางเฮือนลุงไทยเพิ่นขนาด
แต่งเอง
สะอาดสะอ้านดีเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิบ่กล้าสิถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง
แม่น
เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าได้บ่เก้าเอ้ยพวกนี้
รอบๆกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยคักๆๆๆเข้ามาเปิดภาพเข้ามาทางเฮือนเพิ่นกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สวนผักสวนหญ้าเพิ่น
สะอาดสะอ้านดีบ่มีถุงยงถุงยาง
ปลูกติง
เฮือนเพิ่นสะอาดแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพื่อนเพิ่นก็เป็นตาอยู่แต่เช้าได้
โดยแม่นละ
มึงไปสัมภาษณ์อยู่อันบ้านดงมึงบ่นะ
คักแน่แล้วบาดนี้โอ้ยมีก็มี
มาเริ่มลูก
อืม
แฮงแหละได้อยู่ไว้ที่แหละ ตะกี้น่ะโอ้ย
สบายเลยเนาะ สบายได้อยู่นอกแบบนี้ก็
ไป แม่นไปขออยู่แม่นหยังก็ดินหั่นล่ะ
โดย
หมู่ด่าเช้าด่าแลงอยู่
เอ
ฟ้า
อย่าไป
อ
ว่าง่ายหมูบอยู่คือแม่นหยังคือตัวลิงว่าซั่น
พอพอเวียก
อ๋อ
นะ เออ
เอาขออนุญาตพี่น้องหมูบคือตัวเลี้ยงอยู่นี่เนาะ
แม่น ก็สิว่าตัวหมามันโพดซะมัน
อืม
มัน
ไกล
<laughs>
กัดลูกมันกัด
เรียกว่าตัวลิงอะซะเนาะ
เออโดย
แฮงในใจแท้
เออเพิ่นซื้อดินซื้อดอนให้แล้วมีแฮงในใจเลยบัดนี้เนาะ
ซ้ำว่า แม่นซ้ำว่าตายแล้วเกิดใหม่
อื ม โดยโดยโดย
อ่า สาธุยังว่าบุญคุณของเพิ่นสิว่ามาช่วยเหลือ
ซ้ำ ซ้ำความพันเนาะ
แม่น
โดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้กว้างให้ขวางเมื่อหน้าให้ร่ำให้รวยไปติ๊กๆไปเรื่อยๆ
โดย โดย
เออ บ่ให้มี
นะ
อย่าพบปัญหาพันนั้นให้
โดยโดย
เออ
พวกผู้ใกล้อันตาหน้าคือเขาอีเป้มานางก็
นั่นแหละ
มันก็ที่คนกว่านาง
ซื้อได้ยังบ่มีเงินอยู่นี่ก็ได้
มันคือกัน
แต่มาเยี่ยมมายามซื้อดอกมันนี่ก็ได้บ่ได้มีหยังมาฟองฝากของต้อนดอกมันนี่ก็ได้ทางลุงมันไส้เอ้ย
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นอยากได้ตานางเพิ่นว่า
แม่น
เออเพิ่นจะได้ตะนางบ่
แม่นอยากได้ตานางมาอ้อมแบบปลูกผักปลูกหญ้าสบายเพิ่น
อื ม
แต่นางปลูก
ว่าอยาก
อืม
ผัก
เพิ่นอยากได้ตานางคือเฮือนบ่มานเพิ่นว่า
อืมอืม โดยโดย
ชื่อมาให้กูดีกว่าบักลูกเขย
อีว่าตัว โอ้ มาถ้าเพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พ่อแม่พี่น้องเนาะไก่หลายอยู่บ่
แม่น ไก่ไก่ยังอยู่เจ็ดตัวไก่
เบิ่ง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 เข้าไปเบิ่งก่อน
ไก่
ไก่พันธุ์
ไก่
ไก่
บ่
นะไก่อูนะ
ใหญ่บ่งามบ่
ยังงามอยู่นี่
เด้งามแล้วมีแต่ตัวใหญ่
อื
นี่
ม
ลอยเข้ามานี่ก็ได้ นี่
เออเออขออนุญาตกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ นี่ตัวนี้ก็ดี
อ๋อเป็นไก่พันธุ์บ่นี่นะ
แม่น
เพิ่นเลี้ยงไก่พันธุ์ได้
อ๋อไก่ไข่ได้นี่นะ
ไก่ไข่และไก่พันธุ์
โดยโดย
แล้ววันนี้จู้ไก่ลาดแล้วเป็นเขาป่าหมดอยู่ไก่ลาด
อ๋อเจ้าไปซื้ออยู่ไสนี่นะ
เพิ่นซื้อมาให้
เพิ่นซื้อมาให้บ่นี่นะ
แม่นเบาโอลี่น่ะซื้อมา
โอ้ทางบ่โอบ่ซื้อให้นี่นะ
แม่น
โอ้ยคักๆๆพี่น้องเอ้ยพวก
จุ บ้านนี้จุไก่ลาดแล้วแม่นนั้น ริ้วเขาป่าแล้วแม่นนั้น
อ๋อ
เบาสีซื้อมาให้
ทางบ่ซีเพิ่นก็ซื้อมาให้บ่
แม่น
โอ้คักๆบ่ซีบ้านนา
สีนี่สีอย่างสีบรรณาเด้ แม่น
บ้านซีบ้านเฮาบ่หรือบ้านนานี่แหละ
บัดนา
บรรณา
บ้านบ้านนาเนาะ
แม่น
อ๋อบ่ก็ว่าผิดๆถูกๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย
<laughs>
อืมบ่ซีบ้านนาเพิ่นเฮาเพิ่นก็ซื้อมาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยเพิ่นซื้อไก่
อื ม
จักตัวบ่
บ่าวโอเพิ่นก็คักพ่อแม่พี่น้องเพิ่นตั้งใจซื้อมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หากแต่ว่ามันบ่มีแนวเกลือแล้วเดี๋ยวนี้กะมังแหละ
อ๋อ อ๋อบ่มีแนวเกลือบ่เดี๋ยวนี้นะ
แม่นบ่มีเงินมีทองซื้อแหละซื้อพวกอาหารเนี่ยมันกินแล้วก็
อื ม
เพิ่นสำนั้นแหละขังใส่คอกมันไว้
โดยโดยโอ้ย
ถ้าปล่อยเขามันเข้าป่าเพิ่นมันสิเข้าป่าบัดนี้ปล่อย
โดยโดย
สะชายแหละ
ขอบ บุญขอบคุณหลายๆทางบ่าวโอก็ได้ที่เพิ่นตั้งใจซื้อมาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
<laughs> แม่น
อ๋อเฮือนก็บ่าวโอเพิ่นสร้างให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ห้องน้ำก็แม่นเด้
ทาง
ห้องนงห้องน้ำก็ทางบ่าวโอเบิดพี่น้องเอ้ย
แม่น
ขอบบุญขอบคุณนางทางบ่าวโอหลายๆ
นอนไม่ถูก
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ก็ต้องผู้ใหญ่ใจบุญ
อืมทางกับพลังผู้ใหญ่ใจบุญพร้อมพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บอกก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญที่เมตตาสงสารทางเฮือนลุงวันชัยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น
โดยขอพอเพิ่นลำๆรวยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
วันนี้ก็มาเยี่ยมยามเพิ่นถามข่าวถามข่าวเพิ่นมาถามความรู้สึกเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นจังไดก็อยู่ที่เฮือนทางพุ่นน่ะ แล้วมาอยู่ตรงพี่ความรู้สึกเป็นจังไดก็
ดีใจ
ดีใจแหล้วว่าอยู่พี่แหละ
มาอยู่พี่ภูมิใจแฮงเนาะ
แม่น
มาอยู่พุ่นรถม่นอยู่นำเพิ่นแล้วเพิ่นเว้าเช้าเว้าแรงเนาะ
แม่นแม่น
อ๋อ
แบบคือผู้ขาเว้าผ่านมากินแล้วว่าคือโตลิงอยู่
โดย
<laughs>
หมูบอยู่เนาะ
แม่น
ถ้าบ่มีอยู่เด้ได้ซั่นน่ะ
โดย
จำเป็นเด้
บาดนี้เพิ่นมาซื้อให้บาดนี้
โดย
ความรู้สึกบาดนี้ป๊าดส่ำขึ้นสวรรค์เนาะ
โอ้ยตายแล้วเกิดใหม่ซำว่า
โดยโดย
แท้จริงก็บ่ทันตายดอกคือยังคนอยู่แต่ว่า
โดย
ส่ำนั้นแหละ
ซ้ำนะซ้ำเปรียบเทียบเนาะว่า
<chuckles> แม่นความเปรียบเทียบอะนะ
โดยโดย โดย
อยู่อยู่ปุ๊บปั๊บขึ้นบาดเดียวเดี๋ยวก็
อืม โดย
ตื่นได้เนาะ
โดย อ้าวเป็นจั่งใดข้าวน้ำซ้ำปลายังอยู่บ่
<chuckles>
ยังยังครึ่งชอบไง
เออ ยังครึ่งสอบบ่
ยังเข้าเครื่องสอบอยู่นี่
เออ
ยังเข้าครึ่งชอบ
<chuckles> ใกล้แล้วสิ
บ่บ่สีเพิ่นซื้อมาให้เด้เนาะ
อืมๆ
แม่น
บ่าวซีทางบ่าวซีเพิ่นซื้อให้
เออบ่ บ่ชีเนี่ยชื่อมาให้มื้อนั้นน่ะยังครึ่ง
ยัง
อื
ชอบ
เข้าเครื่องสอบแล้วบัดนี้ก็ยังโอ้สิได้วางประมาณวาง
ม
ครึ่งเดือน
เพิ่นบ่บ่ฮอดดอกบ่ฮอดครึ่งเดือน ประมาณวาง
ซาปล่อยมื้อ
ปานนั้นแหละคันมันสิฮอด
อืมโดย
ครับเพราะว่ามันสามคาบกินเนาะ
โดยโดยแม่นแห
แม่นแม่น
<chuckles>
ละ
คนเฮาก็เนาะมันก็ต้อง
อ่ะกินกิน
แม่น
ปกติ
กินไว้โลด <laughs> ก็
กินเช้ากินเช้ากินแลงกินเที่ยงฮะ
แม่นแหละ
<chuckles>
<laughs> คนเราก็บ่กินสามคาบก็อยู่บ่ได้แหล้
แม่นเลย
ว <laughs>
ถ้าว่ากิน
เรื่องมันกัด
คาบเดียวคืออันเว้าบ่แม่นเว้ากายแต่คือสัตว์คือสิ่งนี่โยบ่
สัตว์แห่งกินกว่าเฮาได้กินเบิดมื้อคืองัวคือควายนี่เนาะ
แม่นบ่แม่นว่าเว้าคุยเสร็จแล้วก็รวยตาย <laughs> แม่นบ่
โดย
<chuckles>
อ่า ตอนนี้ทางลุงบุญชัยได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเนาะตอนนี้นะ
เดี๋ยวนี้บ่บ่ได้ไปไสมื้อนี้พักผ่อนเมื่อย
โดย
เพิ่นหาหน่อไม้มานี่
บ่ได้ไปไสเนาะ
โดย
ไปหาหน่อไม้บ่
ไปหาหน่อไม้มาแกงแล้วก็กินแกงหน่อไม้แล้วจนเมื่อย
อ๋อ
บ่บ่มีแนวกินลูกเอ้ยก็กินแกงหน่อ
โดย โดย
เออ
ไม้
โดย
หาหน่อไม้มันมาแกงกินเนาะ
<chuckles>
<laughs> หาหน่อไม้หน่อมันมาแกงมากิน ดีละอยู่สองเฒ่าเราบ่มีลูกบ่มีหลานอยู่
โดย <chuckles>
อยากข้าวยามใดนึ่งกิน
<chuckles>
<laughs> อยู่สองเฒ่า
งอมๆแง้มๆอยู่ซี้แหละ
<laughs> โดย
<chuckles>
<laughs>
เพิ่งสวนผักเพิ่นปลูกผักหลายอย่างอยู่เลย
ปลูกผักกับมันในถั่วในถั่วเพิ่นอะเพิ่นซื้อมาให้แหละ
โดยโดย โดย
แล้วก็ผักกำลังออกแตกหน่ออันแตกอัน
คันมึงไปถ่ายคลิป
เบี้ยนะ
อ๋อ หาเกิดเบี้ยขึ้น
ผู้ใด
แม่น
อยู่นำผู้สวยงาม
โดยโดย
อยู่นำแม่เฒ่า
และป่านนี้ก็
พ่อเฒ่าอยู่นำพ่อ
โยมักเพชรนี่ก็ยังหึงเติบพู้นแหล้วประมาณว่างเดือนพู้นแหล้วมันสิได้เอาออก
โดย โดย
เฮ็ดได้ว่าซั่นเพื่อมันใหญ่น่ะ
ยังเป็น
โดย
เออมันยังเป็นเบี้ยเดะ
เบี้ยอยู่เด้บ่ก็เพิ่น
ยังเป็นเบี้ยอยู่
เพิ่นกล้าเบี้ยเพชร
โดย
ดีแหละเราปลูกผักปลูกหญ้ากินเราบ่ได้ซื้อไผ
เออ แล้วก็สิขยายออกไปเรื่อย
โดย โดย
เออ
ก็ปลูกก็ได้
ขยายเพื่อหยังเพื่อให้มันวิดวิดวิดอยากนั่นแหล้ว
โดยโดย
ดีกว่าไปซื้อหมูกเช้าแลงเช้าแลงอยู่
แม่นล่ะแม่นแม่น
ตายเด้เทื่อบ่มีเงินคือจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ขะมังแหละ
ซื้อหมูก็หลายก็บ่เบิดเงินเรา
แม่น แม่นอันนี้อันหมดเงินก็แม่นแล้วบัดนี้ซื้อเรื่อยๆแต่จะเอาเงินไสมาหวาดไหวนะ
<laughs> โดย โดย โดย
อันสอง
ก็พอเราผ่อนได้เราก็ผ่อนเนาะ เพราะว่าเราปลูกผักปลูกหญ้าก็เราบ่ได้ซื้อหมูซื้อเผลอๆได้ขายอีกเดะนี่น่ะ
แม่น แม่น แม่น
เออ
บางเทื่อมันหลายก็เว้าคือเว้าบ่แม่นปากเป็นดอกได้ขายพร้อมก็มีแต่
แม่น
โดยโดย
ว่าบ่ได้ขายก็
เพราะว่า
โอ๊ยต้อง
จะว่า
ขายแบบ
ได้ขายอยู่แล้ว
บ่ได้ลวงลายก็พอได้ซื้อพริกเกลือแป้งนัวเนาะ
ก็บ่ได้ขายก็จะว่าขี้คุยแหล้วบ่
<laughs> โดย
พอได้ซื้อพริกเกลือเป็นนัวก็ยังดี
ดีแล้วดีแล้ว เป็นคนดุมั่นขยันเพียรสิดีแล้วลุงเอ้ยอืม
มักเฮ็ดมักสร้างกันดอกก็ได้ว่ามีที่กว้างอะนะแต่
โดย
ที่นี่แหละจำเป็นแล้วมันห้อมก็อดสาเอานี่แหละได้
โดยโดยอ่ะทางลุงวันไซตอนนี้ขาดเรือยังเนี่ยเนาะตอนนี้นะ
ขาดบ่
โดยอยากได้อย่างแน่ตอนนี้นะ
เดี๋ยวขาดนี่แหละตะนางอะไรนี่นะ
ในความ
ในความฝันนี่นะอยากได้อย่างแน่
เพิ่นว่าอยากได้ตะนางเพิ่นว่าน่ะหลักๆเลย
อยากได้ตะนางบ่
โดย
อ๋ออยากได้
ตะนางมาอ้อม
ตะนาง
ตะนาง
ก็
มาอ้อมเพื่อนนี่แหละ
โดย
ปลูกหยังก็สบายแล้ว
ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะแต่ว่า
แม่น
อยากช่วยเพิ่นทางลุงวันชัยนี่ก็เพิ่นอยากได้ตะนางพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ก็ว่าพอ แม่นก็พอเป็นไปได้อะนะ
โดย โดย
แนวอื่นนี่
ถ้าว่ามีผู้ใหญ่เข้ามายื่นมือมาช่วยก็สาธุแหล้วเนาะลุงวันชัย
โดย
<laughs> ถ้าบ่มีแล้วก็อย่าก็เอาผ้าสแลมขาดนี่แหล้วอ้อมไปซี้แหละเนาะ
อ่า ออกไปสิแหล้ว
<laughs> โดย
ไก่หมูก็เต้นเข้าเต้นออกกันเลยละ
โดยถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญถ้าว่าเพิ่นอยากช่วยก็ทักทายมาหาทางบ่าวเก้าได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่าบัดนี้ทางบ่าวเก้าก็สิเบิ่งพาพี่พาน้องเบิ่งเฮือนเบิ่งซานรอบๆก่อนเบิ่งสวนผักสวนหญ้าก่อนเด้อโดย
โดยโดยโดย โดย โดยแล้วเบิ้ง
เดี๋ยว
ไปมื้อไปเลาะเบิ่ง
โดยโดยสิเข้ามา
เออขึ้นไปผู้เดียวก็ได้
<laughs> เดี๋ยวเข้ามาสอบถามนะเพิ่นแหน่จักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่าวเก้าบ่เคยมาจักเทื่อทางบ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนมันก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเพิ่นปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะผักเพิ่นหยังก็มีเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นหาก้าพี่น้องนี่หา
ผักกาดแล้วนะ
ผักหยังเนาะนี่นะ
ผักกาดนั่นน่ะเด้ผักกาดขูดนั่นเด้
ผัก ผักกาดบ่
แม่นผักกาดขูดอัน้
โอ หากระแตกเบี้ยพี่น้องเอ้ย
ผงนั่นเด้ กำลังแตกขึ้นมา
ขี้เขียวเจ๊ะแวะน้อยเดียว <laughs> หากระปลูกเนาะ
แตกขึ้นมาแล้ว โดย
โอ้จัง
ตัวนี้กับผักอันนั้นในอ่าในมะเขือตัวนี้
อ้าอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบของกันเปล่าลูก
ในมะเขือกับในอัน
อันนี้ในมะเขือป่ะนี่นะ
แม่นในมะเขือตัวนี้
อื
มะเขือเพาะเด้มะเขือเพาะบ้านเฮาเด้
ม อ๋อโดยโดยโดย
ตัวนี้แหละแม่นผักเสริมอ่ะนี่
นี่ผัก
ผักเสริมกับผักอันยังบ่นี่ลงแล้วบาดนี้
ผักเสริม <laughs>
ลงแล้ว
ลงปลูกแล้วดิ
นั่นแหละพอมันใหญ่ขึ้นมามันก็จะลงปลูกแหละมันเนี่ยอย่าง
<laughs> ลงปลูกแล้วบาทนี้อ้าว
ปลูกไปสิตัวนี้นะมะคุ่งนี่ในมะคุ่งนี่
พี่น้องเอ้ย อ๋อ ทางหงพี่น้องทางมะละกอแหละพี่น้องเนาะ
ในมะคุ่งนี่จาดจาด แม่นบาดนี้จาดมันเป็นแล้วก็สิขยายออกพุ่นความคิด
อ๋อ
ขยายออกไปใส่ตัวนั้น
เริ่มการสิแตกได้เนาะ
แม่น
หมักหุ่งกับหมักแตงนี่เนาะ
มาแต่งอันนี้เด้แต่งจริงเขาเด้
เออ
อันนี้ผักกาดอ่าผักกาดต้นผักกาดถิ่นบ้านเฮาเด้
อ๋อผักกาดหินพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืม
ก็สิว่าผักกาดต้นมันโพดอะนะก็เลยลั่นปากแล้วเว้าไปแล้วหลงความแล้วหลงความเว้าเลย
<laughs> เลยผักกาดหิน เลยพี่น้องเอ้ย
กับผักหอมป้อมอยู่นี่
แล้วก็ โดยโดยแล้วก็ถั่วนำพี่น้องข่าตะไคร้เพิ่นปลูกเบิดพี่น้องเอ้ย
แม่น
ผักหยังน้อนี่นะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนั้น
บัวละพานี่นะ
เบี้ยเพชรบ่เบี้ยเพชร
เบี้ยเพชรบ่
ตอนนี้ก็เบี้ยเพชร
อื ม
เบี้ยเพชรนี่ก็คำเมนมันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็สิขยายออกพุ่นหมด
หลายเด้พี่น้องเอ้ยเบี้ยเพชรเพิ่นนี่นะเบี้ยเบี้ยพริกพี่น้องเนาะ
โดย อยู่ในมันยังยังอีกในมัน
อืม หลายบ่โอ
ในมันนะ ห้ลายเป็นหลาย
โอ
คำ
้
ยกยกว่าโง่นเฮาหัวเนี่ยเอามาน่ะ
<laughs>
เออ
เพิ่นมักปลูกมักของพังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อ๋อทางลุงบุญชัยนี่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมากกะพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นตาช่วยพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะคนดุมั่นขยันเพียรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนดุปลูกดุหยังพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
หลาย ยังหลายแนวปลูกน้ำมันนี่
โดย
ตัวนี้ยังเพิ่นไทยอ่านสามมาปลูก
อันนี้
ซักใส่
อันนี้เป็นหมัก
มักถั่วมักถั่ว
ถั่วพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ถั่วยาวอ่ะเด้
อ๋อถั่วฝักยาวพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นถั่วยาวบ้านเฮาเด้ถั่วละเอ้า
โดยโดย
สูอ่าถั่วหลาเด้
โดย โดย
โดย แม่นหมดแหละ
เป็นถั่วเพิ่นปลูกไว้มีหยังกับพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้ข่าตะไคร้เพิ่นพี่น้องต้นกล้วยเพิ่น
<laughs>
ต้นกล้วยสวยปีเพิ่นพี่น้องเอ้ย หลาย
กล้วยกล้วยก็ยังว่าสิไปหา
<laughs>
อันน่ะขอเพิ่นมาอีกจัก
โดย
สิบต้น คำเกิดคำสิได้คำบ่ได้ก็คือว่าเว้าตัว
โดยโดย โดย โดย
<laughs> ต้นมีต้นม่วงมีหมดแหละ
โดยต้นมีต้นม่วงเพียงมีเบิดพี่น้องเอ้ย
แถวนี้ <laughs>
น้ำก๊อกนี่ก็น้ำลายบ่นี่นะ
หลายอยู่เลย
อ๋อ
อยู่สบายสบายฮะ
โอ้
มัน
จ้วดรถพี่น้องฮะ
เพิ่นมาซักมื้อนั้นก็ได้ใช้มื้อนั้นเลย
โอ
ก๊อกนี่เลย้ ผู้ค้า
น้ำทางพี่ลายดิพี่น้อง
ผู้ค้าคิดว่ามันต้องอาทิตย์หนึ่งมันถึงใช้ได้วะ
โดยโดย
บัดสุดท้ายมันได้ใช้มื้อนั้นเลย โอ้ ดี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 ว่ะ <laughs>
โดย <laughs> ทางเฮือนเพิ่นกับพี่น้องของปลูกของฟังลายลีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
โดย
อันนี้ผักกะเม็กอันนี้
โดย
อามาปลูก
ผักกะเม็กกะมาปลูกอีก <laughs> เออ
ปลูกมันติ แม่นนี่ ต้นนี้ต้นนั้นปลูก ต้นผักกะเม็ก
เออแท่งน้ำนี่ ไผเนาะซื้อมาให้แท่งน้ำนี่
อ่าซื้อเองเลยนี่
ซื้อเองบ่
แม่น
อ๋อเท่าไหร่นี่นะ
ห้าแสนห้า
ห้าแสนห้าบ่
แม่น
อ๋อ
แต่แต่เข้าแต่มันถึกๆ
โดยโดย โดนแล้วนี่เนาะ
โอ้โย มันอยากว่าเข้าสองปีเด้แต่เอามาเนี่ย
โดยโดยโดย
ก็บอกว่า
โดย
มันก็จำบ่ได้ตัวนี้ก็ดี
อืม ต้นม่วงต้นต้นนอกต้นม่วงอะปลูกเบิดเนาะเพิ่นนี่นะ
<laughs> ปลูกเบิดซุแนว
เอ้ ยคนมักปลูกของพังพี่น้องเอ้ย
ขอขอแต่ว่า ขอแต่ว่าเห็นอย่างพาตายมันเก็บมาใส่ <laughs> สิได้กินบ่หรือบ่ได้กินบ่จัก
โดยโดย เอ้ ย โดย
หากแต่ได้กินนั่นน่ะ
อ่าได้กินอยู่แล้วเราปลูกเขาพัง
<laughs>
บ่ต้องย้านว่าบ่ได้กินเราปลูกไปมันก็ได้กินอยู่แล้ว
เขาเห็นอันผู้ขาเก็บ อันในทางเราเก็บมามาอ้าวมันสิได้กินย้อนบ่บ่ว่าเบิ่งเจ้ากับต้นไม้นี่มันโกงกันความเลยเอออย่ามันเด้อ
<laughs> ปลูกไว้เนาะ
ปลูกไว้เพื่อลูกเพื่อหลานนี่
เลย เลย
บางเทื่อเขาคิดว่า เออ
<laughs>
อันนี้ของพ่อเฒ่าอันนั้นอีตาอันนี้
เลย
ปลูกขึ้นสร้างขึ้น
เลย
แล้วเฮาเก็บลงวัดว่าเห็น
ก็ได้บุญได้กุศลคือกัน
แม่นให้เพิ่นได้กินเนาะเนาะก็มีคำเพิ่นเขาบ่คิดแล้วก็แล้วไปบ่ได้ว่าหยัง
โดยโดยโดย โดย โดย
<laughs> แม่นบ่
โดยแม่นแล้ว
อยู่ในหันโครงการน่ะ
อ่าทางขึ้นคงคนครัวบ่ทางนี้นะ
แม่นเฮือนครัว
นี่ทางนี้นะ
เฮือนครัว
โอ้เพิ่นก็มีเพิ่นคงคนครัวข้างแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ครัว
โดย
ทีนี้ตอนนี้ยังสิขยายผักกาดออกอีกนี่ความคิด
คักคักคัก โดย
สองนานนี่ผักกาด
อืม
ผักกาดต่ออีกหรือว่า ยังก็ยังเป็นปัญหาบางเทื่อผักบัว
โดยโดย
ผักบัวอันอันนี้ผักบัวเลยบ้านเฮาเด้ผักบัวอ
โดยโดยั
นหยังก็ผักบัวบัวหัวหัวขาวนี่
โดยโดย
มาก็ซัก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 ใส่
อ่า
แล้วก็ บัดนี้เอาพุ่นใส่แล้วก็ มันใหญ่ก็
ได้ยิน
คือทางเออคือทางเก็บเก็บนี่บัดนี้
<laughs> โดยโดย
คิดได้นั่นแหละความคิดนะ
โดยโดยดีแล้วขึ้นนั่นนะ
คิดไปเรื่อยๆ
<laughs>
<laughs> เฮ้
โอเคบัดนี้ลงไว้บัดนี้สิทั้งขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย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 
โดยสบายด
โดยโดยโดยสีบายดี
โดยโดย
ฮะ
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางเราก็ขอตัวกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เนาะ โดย ก็คลิปนี้ก็ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบกันคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย จากคลิปนี้ก็ทางเราก็กับฝากพี่พ่อน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อทางบ่าวเก้าเฮ็ดคลิปต่อต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แท้แท้
โดยมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามทางลุงวันชัยพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย จากคลิปนี้ก็ลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ถ้าบอกว่าผิดพลาดประการใดก็บอกก็ก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำพีน้องกันเบิดกันสุขุสุคนเบิดกับสมองสุบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสุดท้ายนี้บอกขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี